ฮัลโหล เธอพักเที่ยงอยู่ ฉันรู้ ฉันจำตารางเธอได้ หึ เธอกำลังทำงานเหรอ ทำไมเธอถึงทำงานตอนพักเที่ยง ทำไมเธอไม่กินข้าวเที่ยง กินข้าวต้องตรงเวลารู้ไหม อย่างน้อย เธอก็ควรพักดื่มน้ำบ้าง ฉันรู้ว่าเธอชอบทำงานล่วงเวลา มันสนุกตรงไหนอะ ทำไมเธอไม่ผ่อนคลายบ้าง หรือเธออยากให้ฉันไปช่วยให้เธอผ่อนคลายถึงที่นั่น ฉันไปได้นะ ไม่อยากให้ฉันไปเหรอ อืม น่ารักจัง ห่วงฉันสินะ ไม่เหรอ เธอเขินอยู่แน่เลย อืม แล้วนั่นงานของใคร งานของเธอเอง หรือว่างานของคนอื่น ของคนอื่นเหรอ ของคนอื่น เธอเอาอีกแล้วนะ ฉันไม่ได้โกรธเธอ แต่ฉันโกรธคนพวกนั้น ทำไมถึงชอบเอาเปรียบคนของฉันอยู่เรื่อย แล้วก็เธอจะเป็นคนดีตลอดไปไม่ได้นะ บางครั้งเธอก็ต้องเป็นคนเลวบ้าง เพื่อที่สิทธิ์ของเธอจะได้ไม่ถูกขโมยไป เธอทำได้ไหม เธอจะเป็นคนที่มีเมตตา แต่ไม่ยอมให้ใครมาละลานสิทธิ์ของตัวเอง เธอทำได้ไหม อืม ทำได้ก็ดี แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เรียกฉันได้เลยนะ ฉันพร้อม ไปหาเธอที่ที่ทำงาน แล้วก็จัดการทุกเรื่องให้เธอให้หมดเลยฉันทำอะไรอยู่ ฉันทำอะไรอยู่นะเหรอ ฉันทำอะไรอยู่ ไม่รู้สิ ขอคิดก่อนนะ คุยกับเธอเพลิน อ๋อ ฉันเพิ่งออกกำลังกายมา ฉันไม่ได้ว่างงานซะหน่อย ฉันก็มีงานของฉันนะ ฉันแค่รู้จักแบ่งเวลาเป็นเท่านั้นเอง คนที่รับผิดชอบตัวเองได้ดี แล้วไม่เอางานของคนอื่นมาเพิ่ม เพราะเขาต้องทำหน้าที่ของเขาเหมือนกัน ฉันถึงได้มีเวลาว่างไง ไม่ได้ดุเธออยู่นะ ฉันแค่เตือน เพราะฉันเป็นห่วงเธอ เข้าใจไหม ไปกินข้าวได้แล้ว งานของคนอื่นน่ะ ปล่อยให้เขาทำก็ได้ ถ้ามีครั้งแรกก็จะมีครั้งที่สองที่สามตามมา เธอต้องตัดครั้งนี้ เสียตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ตรงนี้ มีอะไรก็บอกฉันได้ ฉันจะจัดการให้เอง เข้าใจไหมคะ อืม คนดี จัดการให้เรียบร้อยนะ แล้วกลับบ้านมาเอารางวัลกับฉันก็ได้ ฉันว่าง ฉันว่างมาก อย่างน้อยก็ว่างกว่าเธอละกัน ไม่ได้แกล้งเธออยู่ซะหน่อย หยอกเล่นนิดเดียวเอง ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก เธอควรดีใจนะที่มีฉันเป็นแฟน คนทั้งโลกแล้วมั้ง ที่อยากได้ฉันเป็นแฟน รู้แล้ว ฉันรู้ว่าฉันมันหลงตัวเอง แล้วไง เธอไม่รักฉันเหรอ น่ารักจังเลยค่ะ รีบกลับมานะ ฉันรออยู่ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย